สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวพระเครื่องนะครับอ่านี่ครับหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ หรือหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับอ่าอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พระดังนะครับ พระดังพระยอดนิยมนะครับรุ่นเจริญพรบนนะครับวาระเจ็ดรอบนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือเจริญพรบนเจ็ดรอบนะครับ เป็นวาระเดียวกันกับเหรียญเสมานะครับคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับ นี่ครับก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่นเสมาเจ็ดรอบนะครับ เป็นวาระเดียวกันครับ แต่อันที่จะมารีวิววันนี้นะครับ จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับนี่ครับพิมพ์เสมาก็เหลือนะครับ เหลืออยู่องค์หนึ่งนะครับนะกำลังจะหมดแล้วนะครับ ใครรีบก็เช่าได้ครับ แต่ว่าวันนี้มารีวิวครึ่งองค์ให้นะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ยอดนิยมมากในหมวดหมู่สมัยใหม่นะครับพระเครื่องสมัยใหม่นะครับ นี่ครับจะคล้ายๆกับหลวงพ่อพัดนะครับ สร้างแต่ละวาระก็จะมีทั้งครึ่งองค์ทั้งเต็มองค์นะครับทั้งเสมาเต็มองค์นะครับ นี่ครับเนื้อแรกครับจะมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นพระราคายังถูกนะครับ ยังราคาไม่แพงนะครับเออเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะครับ นี่นี่กล่องครบทุกองค์นะครับ นี่กล่องเจริญพรเจ็ดรอบนะครับ นี่ครับหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับนี่ครับจังหวัดปราจีนบุรี กล่องสวยด้วยนะครับนี่สีขาวตัดส้มนะครับ เนื้อแรกนะครับจะมารีวิวกันนะครับ นี่ครับอันนี้หกเหรียญนี้ครับที่นำมารีวิวก็แบ่งปันนะครับลงลงร้านนะครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok เช่นเคยนะครับราคาไม่แพงครับ สองสามร้อยแค่นั้นเองนะครับ ราคาถูกมากนะครับ เช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงไม่ก็ทองสตาร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาตอกบอกเนื้อหรือเปล่าครับ ตอกโคดเนื้อหรือเปล่า ไม่ได้ตอกนะครับ นี่อันนี้ แต่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะน่าจะไม่มันไม่เหมือนทองแดงเท่าไหร่นะครับ เป็นเนื้อทองสัตตะมากกว่าลงยาจีวรนะครับพิมพ์ก็จะเป็นไข่นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็ตามสไตล์พิมพ์เจริญพรบนของพระในปีนี้เลยนะครับ ยอดนิยมหลายเกจิหลายหลวงปู่นะครับนี่ครับ น่าจะเริ่มจัดสร้างมาตั้งแต่หลวงพ่อพัดนะครับ นี่ครับก็จะเป็นขอบนี่เลยนะครับ เป็นเจริญพรขอบมีขอบนะครับ นี่มีขอบที่หนากว่าพระสมัยเก่านะครับนะครับ นี่ครับพิมพ์ครึ่งองค์หลวงปู่ก็แกะหน้าหลวงปู่ได้สวยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อพิเศษนะครับ เนื้อลงยาเจริญพรนะครับ ลงยาขอบด้วยนะครับ ลงยาแดงนะครับ ลงยาแดงสวยมากนะครับ นี่ครับลงยาแดงคมๆเลยนะครับ เนี่ยดูแววตาใบหน้านะครับ เจริญพรบนนะครับนี่ครับใบหน้าหลวงปู่ แกะพิมพ์แกะหน้ามาได้สวยมากนะครับดูครับ จมูกโด่งๆสวยๆนะครับ แกะเหมือนหน้าหลวงปู่มากครับ ดูเส้นผมดูนี่ครับดูหน้าผากนะครับนะครับ เม็ดตานะครับ เม็ดตาแล้วก็หู สวยมากนะครับ ดูปากนะครับโอ้โหดูลงยาจีวรเขาลงยาดีครับ ทีมงานคุณภาพครับ สวยมากนะครับ นี่ครับหลวงปู่บุญมานะครับ โชติธัมโมนะครับนะครับ โฟกัสยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับนี่ครับดูเส้น เส้นบนเหรียญนะครับนี่ครับ งานดีครับงานดี ปลุกเสกเรียบร้อยนะครับรู้สึกจะออกออกก่อนพิมพ์เสมาอยู่ เนี่ยครับออกก่อนพิมพ์เสมาอยู่น่าจะเกือบเดือนหรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้ครับว่า ครึ่งองค์นี้ออกประมาณวันไหนนะครับแต่ว่าวาระเจ็ดรอบเหมือนกันครับนี่ครับ วาระเดียวกันเป๊ะนะครับใครชอบใครไม่ชอบเก็บเสมาหรือว่าใครเก็บเสมาแล้วก็เช่าได้นะครับเก็บหาครึ่งองค์เพิ่มนะครับอนาคตอาจจะแรงเหมือนกันนะครับ อ่านะครับนี่ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะพิมพ์ว่าอายุวัฒนมงคลเจ็ดรอบนะครับอ่าวาระชัดเจนนะครับวาระเจ็ดรอบชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ยันเขานะครับอ่ายันโอ้ยันมาตรฐานรุ่นเจริญพรเลยนะครับอันนี้เลขโค้ดอะไรหนึ่งโอเลขโค้ดโซนวันเกิดด้วยครับ เลขสิบเก้าครับเลขสิบเก้าเลขสองหลัก ใครเกิดวันที่สิบเก้านี้ต้องเช่าแล้วนะครับนี่หรือว่าใครชอบเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับแนะนำนะครับ เหนือนี้นะครับ ต่อโค้ดบุญนะครับโค้ดใบโพนะครับบุญน่าจะหมายถึงหลวงปู่บุญมาครับเป็นชื่อท่านเลยนะครับผมว่านะ นี่ครับโค้ดคมๆชัดๆเลยนะครับโค้ดเล็กๆนะครับ ประกันแท้เลยนะครับ พระออกได้ไม่นานนะครับพระเกยังไม่มีครับรุ่นนี้หายห่วงนะครับราคายังถูก เนี่ยยันเขาครับมีเลขสองเลขเก้านะครับอ่านี่ครับ อ่าด้านล่างครับก็จะเขียนว่าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับปีหกหกนะครับปีนี้เลยนะครับ ปราจีนบุรีอ่านี่ครับ สวยงามสวยคมนะครับนี่เลขโค้ดโซนวันเกิด หาไม่ง่ายครับหาไม่ง่ายเลยนะครับ โอ้เลขโซนวันเกิดนี่รีบเก็บนะครับ ใครเกิดวันที่สิบเก้าบ้างนะครับ ต่อมานะครับอีกเนื้อหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับถ้าดู น่าจะมันปูแน่ๆละอันนี้น่าจะเหรียญ พิเศษตอกศาลาหรือเปล่านะครับนี่ครับดูเจริญพรเหรียญจะเป็นพิมพ์เหมือนกันนะครับเหรียญเมื่อกี้เป๊ะเลยโทละเนื้อนะครับอันนี้เป็น น่าจะมันปูเลยครับโอ้โหมันปูนี่หน้าหลวงปู่ยิ่งคมชัดนะครับ สวยมากนะครับนี่จมูกโด่งๆเลยนะครับ สังฆติก็มีโอ้โคตรศาลานะครับศาลากี่รอบเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เป็น รวมสังฆติก็เป็นแสดงว่าเนื้อนี้น่าจะพิเศษนะครับส่วนสร้างน้อยหรือเปล่าครับ เป็นตอกศาลาเก้ารอบครับต่อโคตรศาลาเก้ารอบ นี่ครับ ศาลาสวยๆเลยครับคนชอบนะครับเหรียญพวกตอกแปดรอบเก้ารอบพวกนี้จะเป็นเหรียญสร้างน้อยส่วนพิเศษนะครับ เป็นส่วนหายากกว่าแบบปกตินะครับแบบไม่ตอกนะครับ นี่ครับผมเอามาแบ่งเป็นได้มา โซนตอกศาลาเลยนะครับนี่ครับโอ้ย สวยนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูความคมของเหรียญเขานะครับ น่าเก็บนะครับน่าเก็บสะสมมากครับหน้าหลวงปู่นี่น่ารักมากครับ ทำหน้าหลวงปู่มาได้สวยนะครับสวยมาก อันนี้นะครับ เลขโค้ด หนึ่งหกหนึ่งนะครับมันปูนะครับเลขโค้ดหนึ่งหกหนึ่ง นี่ครับยันก็จะเหมือนกันเป๊ะนะครับทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าด้านหน้าจะไม่เหมือนนะครับเหรียญนี้เป็น ศาลาเก้ารอบนะครับตอกศาลาเก้ารอบนะครับ ลองดูนะครับลองดู สวยดีครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมันปูน่าจะเนื้อเดียวกันนะครับ อันนี้เลขโค้ดอะไรนะโอ้โหอันนี้ เลขสองศูนย์นะครับใครเกิดวันที่ยี่สิบนะครับโอ้ต่อจากเหรียญสิบเก้าเมื่อกี้เลยครับสิบเก้า ยี่สิบนะครับ นี่ครับอ่านะครับใครชอบเลขวันเกิดก็เลือกได้นะครับ มันปูนะครับอาจะมีโซนวันเกิดอยู่ สองเหรียญนะครับสองเหรียญแล้วนะครับลองดูว่าเหรียญอื่นเลขโค้ดเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับชนวน เดี๋ยวผมเอามาดูนะครับ มารีวิวให้ดู นี่ครับเดี๋ยวซีลพระให้ ทุกเหรียญนะครับไม่เปื้อนไม่เปื้อนเก็บผิวให้นะครับ ก่อนส่งนะครับถ้ามีใครสั่งนะครับ นี่ชนวนนะครับชนวนนี่ชนวนโอ้ตอกสลาเหมือนกันเก้ารอบ โอ้ชนวนนี่ก็เสน่ห์นะครับการผสมมวลสารต่างๆนะครับรวมหลายมวลสารเข้าด้วยกันครับเนื้อชนวนนะครับ สวยมากนะครับโอ้โหดูผิวเขาผิวลุ้งมันม่วงเลยนะครับ อือหือ นี่ครับดูสลาเขา คมชัดนะครับคมชัดมาก นี่สวยมากโอ้โหผมว่าเด่นที่ผิวนั่นแหละเนื้อนี้ชนวนนะครับเนื้อยอดนิยมในหมวดหมู่ของเซียนพระยุคเก่านะครับเขาจะชอบมากนะครับ นี่ครับดูตรงชื่อดูอะไร มันม่วงเลยครับการผสมเนื้อนะครับโอ้โห สวยมากนะครับสวยมากนะครับเป็นผิวลุ้งเลยนะครับเนี่ยดูครับเอาไปเลี่ยมเก็บผิวน่าจะสวยมากนะครับสตาร์ผิวไว้นะครับ นี่ครับแนะนำใครชอบนะครับ โอ้ด้านหลังเลขโค้ดสองหลักอีกแล้วนะครับ เป็นเลขสี่สามนะครับสี่สามนะครับอ่านี่สองหลักนะครับแต่ไม่ใช่ส่วนวันเกิดนะครับน่าเสียดายนะครับ ดูผิวครับเนี่ยเนี่ยผิวเขา ติดลุ้งเลยนะครับมีโค้ดบุญเหมือนกันนะครับอ่านะครับ โอ้โหงดงามมากนะครับเนื้อชนวน เสน่ห์ของชนวนคือแต่ละเนื้อนะครับ สร้างมาเป็นเนื้อเดียวกันก็จริงแต่ผสมไม่เหมือนกันครับ บางชนวนเหรียญอื่นอาจจะสีอื่นนะครับอาจจะลุ้งเพราะว่าเขาควบคุมมวลสารเหมือนกันไม่ได้นะครับยากมาก แต่เป็นเนื้อที่สวยนะครับ เนี่ยนี่ก็โอ้อันนี้ก็ชนวนนะครับอีกเหรียญนึงนะครับอีกเหรียญอันนี้ก็ชนวนเขียวๆครับออกเขียวๆครับไม่ออกมันม่วงนะครับ ชนวนเพียวอันนี้ก็ต่อโค้ด โอ้ผมได้มา เอามาแบ่งนี้เป็นเหรียญพิเศษโค้ดศาลาเก้ารอบหมดเลยนะครับเนี่ย มีแค่เนื้อสัตตะเองมั้งที่ไม่ใช่นะครับ โอ้โห ดูครับดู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 หน้าหลวงปู่ เนี่ยดูครับ โอ้โห ขนาดนี้เลย ดูความคมของเขานะครับนี่ครับดูขอบ ดูริ้วรอยครับตามส่วนต่างๆนะครับโอ้ครบเนี่ยดูแก้มดูใบหน้านะครับ ชนวนนี่ชัดมากนะครับเนี่ยดูครับ โอ้โห สวยนะครับเนี่ยสวยมาก คุณผู้ชมก็เลือกที่โค้ดเอานะครับผมลงรายการไว้ให้จะ แบ่งเป็นเลขโค้ดครับจากเนื้อต่างๆนะครับจะเขียนบอกว่าเป็นเหรียญที่เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองศูนย์อะไรก็ว่าไปครับจะได้เลือกถูกเนื้อนะครับถูกเหรียญนะครับ ตามเลขโค้ดที่ตัวเองต้องการครับอันนี้ก็เขียวๆเลยครับด้านหลัง เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับหนึ่งศูนย์เจ็ดชัดเจนนะครับ โอ้โหดูผิวความลุ้งของเขา เนี่ยเก็บแบบนี้ครับเก็บสตาร์ผิวไว้ผิวแชมป์ๆนะครับ อนาคตนะครับมีงานประกวดก็ส่งประกวดเอาอันดับได้นะครับสวยๆเลยสตาร์ผิวไว้ครับเลี่ยมไว้ใครได้ไปเนี่ยลองดูนะครับเผื่อใครชอบนะครับชนวนนะครับมีเสน่ห์นะครับในเนื้อที่มีเสน่ห์มาก อันนี้ก็ชนวนเหมือนกันเขียวเหมือนกันปื๊ดๆเลย ตอกศาลาหมดเลยครับโอ้โหผมหามา หามาแต่เหรียญพิเศษนะครับไม่มีเหรียญธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยมากนะครับเนี่ยเนี่ยตอกศาลาเหมือนกันเก้ารอบครับเก้ารอบ เลขมงคลนะครับตอกศาลาเลขมงคลนะครับ เก้ารอบเจ็ดรอบหกรอบอะไรเงี้ยนะครับ วาระสำคัญนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับคล้ายๆเหรียญเมื่อกี้นะครับแต่เลขโค้ดคนละเลขแน่นอนนะครับ อันนี้จะเลข หนึ่งเก้าเก้าไหมโอ้หนึ่งเก้าเก้าจริงด้วยครับโอ้โหเลข เลขโหดมากได้มาแต่เหรียญเลขโหดๆนะครับนี่เลขหนึ่งเก้าเก้านะครับใครชอบ เสียดายนะครับน่าจะตองเก้าเก้าเก้านะครับโอ้โหน่าจะเด็ดมากนะครับตองเก้า เนี่ยดูความลุงของเขา อือลุง ม่วงสวยมากครับเนี่ยดูครับ เอาไว้ส่องนี่สวยมากครับเลี่ยมเก็บ นานๆเอาออกมาส่องนี่โอ้ประทับใจนะครับ นี่ครับหนึ่งเก้าเก้านะครับอ่าลองดูครับ น่าจะหมดแล้วนะครับมีมาแบ่งแค่หกเหรียญนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับ แบ่งแค่นี้แหละนะครับคัดเหรียญพิเศษมาให้เลยนะเลขสวยด้วยนะครับใครชอบแนวไหนก็เช่าได้นะครับหลวงปู่บุญมานะครับเกจิดังเมืองปราจีนนะครับ พระเครื่องของท่านนี่ขายดีติดอันดับเลยนะครับ ร้านผมเลยนะครับโอ้หลายๆท่านรู้จักร้านผมเพราะหลวงปู่บุญมาเลยนะครับ เข้ามาเช่าหานะครับ กี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็ไม่เหลือนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะครับ สายเหนียวเมืองปราจีนนะครับสายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อ่า ลองดูนะครับลองดูใครชอบแบบในแนวไหนก็ เช่าได้ครับจับจองได้ครับ สั่งทาง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นั่นแหละมีแค่อย่างละ มีแค่หกเหรียญนะครับแล้วก็เลือกรายการเองได้เลยครับ เหรียญไหนมีคนเช่าก็จะหมดแล้วหมดเลยครับเช่าอีกไม่ได้นะครับผมเอามาแบ่งแค่นี้ เลขวันเกิดก็มีแค่สองเหรียญเองนะครับใครชอบก็เช่านะครับ แนะนำนะพระวาระหลักนะครับเจริญพรบนนะครับ หลวงพ่อพัดนี่เจริญพรบนนี่ไปไกลมากแล้วนะครับราคาเนี่ย ปีหกสามของหลวงพ่อพัดนี่โอ้โหหลายพันแตะหมื่นหมดแล้วนะครับแพงมากยิ่งหลวงพ่อไม่อยู่นะครับ ปู่บุญมานี่อนาคตผมว่าแพงได้นะครับ สองสามปีนี่มีให้เห็นแล้วราคาดีดีขึ้นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ยังสองสามร้อยกว่าบาทนะครับอลองดูนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับในคอมเมนต์แล้วก็ ด้านล่างคลิปนะครับ ประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีกล่องครบทุกองค์นะครับสวยๆเลยนะครับอย่ารอให้แพงนะครับอ่านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณมากครับ